สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสวัสดีญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชม มาเที่ยวทุ่งนา ตามท้องไร่ท้องนา มาขอโชคขอลาภ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยว ไปดูว่าที่ผมมา มื้อนี้ แถวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับแถวทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ นะฮะ คือ จะเป็นอะไรจะมาขอโชคขอลาภจากที่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับเดี๋ยวผมสิสลับหน้ากล้องนะครับนะ ไปให้เบิ่งครับ อ่ะไปกันครับไปนะที่อยู่ข้างนา ตรงนู้นฮะตรงนู้นตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวไปกันครับ ผมนั่งรถ จะเป็นคล้ายๆรถสามล้อนะ ไป ไป ไปเบิ่งครับ เขาเรียกว่ารถไฟฟ้าครับ สิบ่มีเสียงบ่มีหยังนะครับจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ มาขอ โชคที่นี่นะครับเนี่ยเห็นบ่เดี๋ยวเขาจะจอดรถข้างๆ อ้าวถึงแล้ว เดี๋ยว เป็นรถไฟฟ้านะครับไปเบิ่งกันครับ <coughs> นี่ ถ้าใครติดตามผมก็คงสีหูอยู่หรอกครับว่าที่นี่ คือ ที่ไหนนะครับ ต้นโพใหญ่นะครับ นี่ครับเพิ่นล็อกไว้แต่ว่าเปิดได้อยู่ครับ เดี๋ยว บ่ครับเนาะ หลายคนก็คงเคย เห็นผมเข้ามาถ่ายอยู่นานแล้วครับนานแล้วนะครับนานแล้ว เห็นบ่ครับ เป็นศาล เจ้าปู่อุดมทรัพย์ กับ เจ้าย่าแก้วพิมพานะมีพญาเขาดำ แล้วก็ มี แม่นางกำไลทองด้วย อยู่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไปขอโชคกันข้างในครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยว ออกมาก่อนเนาะ ข้างๆก็จะเป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อครับพี่น้อง นี่ฮะ ท้องไร่ท้องนา เนี่ยเขียวชอุ่ม อันนี้ก็มีหม่องเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวนี้หลายๆครับ นี่นะ เพิ่นก็มาเซ่นไหว้ ขอโชคขอลาภแถวนี้คือกันครับ โอเคครับ เห็นบ่ครับ เขียวชอุ่มเลย <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเข้าไปข้างในครับ มีสาดมีเสื่ออย่างดีเลยครับ ครับ เปิดประตูเดียวเข้ามาครับ เปิดเข้ามาหม่องนี้แล้วเนาะ <coughs> นี่ฮะ นี่คือข้างในเนาะ ข้างใน โอ้ย เนี่ยฮะ ข้างในศาลเจ้าพ่ออุดมทรัพย์ โอ้ มีคนขอหวยอยู่ มันก็มาจุดขอหยังนี่ อันนี้ดอกไม้ใหม่ๆเด้อครับ นี่ครับ เอ๊ะ ผมเห็นอันนี้ บ้า ฝาอะไรไม่รู้ เมื่อกี้เห็น 210 341 ข้างล่างสิเป็น ข้างล่าง 21 นี่ ข้างบนเลขหกตัว โอ้ หกตัวพอดีครับ โอ้ ไม่เห็นเลขหกตัว 21 03 41 ข้างล่าง 21 สองตัว นี่ อันนี้บังเอิญนะครับ บังเอิญไหม มาพ้อ บังเอิญมาพ้อ มันมีตัวเลขนำ ฮะ ทางไหน โอ้ สาธุ สาธุเด้อ ลูกหลานมามื้อนี้ มาขอโชคขอลาภนะครับ จากปู่อุดมทรัพย์ แล้วก็ย่าแก้วพิมพิพานะครับ มื้อนี้นะครับ ของ FC ญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้นะครับ ขอให้ปู่อุดมทรัพย์ ย่าแก้วพิมพิพา จงอำนวยอวยพรนะ ดลบันดาลให้พวกข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใด ถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สมหวัง ขอให้สมมุ่งมาดดังปรารถนาทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อ ทั้งปู่ทั้งย่าละ เอา เดี๋ยวได้ไปเบิ่ง ขอจุด เดี๋ยวสิมาจุดอันนี้ก่อนจักหน่อย มาจุดเทียนครับ มาจุดเทียน จุดเทียนสักหน่อย เอาเทียนเก่าก่อน โอ้ บ่มีไฟแช็กครับบัดนี้ โอ้ มีอยู่ นี่เด้ มีฮอดน้ำหอมเพิ่นเด้อ มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ฉีดน้ำหอมให้เพิ่นบ่ จุดเทียนก่อน จุดเทียนก่อน นี่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำเด้อ ปู่อุดมทรัพย์ ย่าพิมพิพา แล้วก็พญาเขาดำ แล้วก็นางกำไลทองนะครับ เอาวางไว้นี่จังซี่แหล้วเนาะ ข้างๆ เอาเนาะ นี่ดีกว่า อธิษฐานเอาเองนะเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรบารมีจากปู่อุดมทรัพย์ ย่าแก้วพิมพิพา อันนี้อยู่หม่องนี้อยู่บ้านสำโรงครับ บ้านสำโรงหมู่ที่ 9 นะครับ ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ผ่านมาครับ กะมากราบไหว้ คิดจะได้ก็บ่ฮู้ครับ อยากมานี่ อยากมานี่ แต่ก็ว่าเคยมาอยู่ เคยมาที่นี่อยู่ครับ สองหรือว่าจะสองสามครั้งนี่แหละครับ สาธุ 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 วันนี้ขอ 3 ตัวตรงๆเด้อครับ ขอ 3 ตัวตรงๆ กลางคืนเดี๋ยวสิกลางคืนเดี๋ยวสิไม่แอบส่อง ยังก็เขาเรียกว่า แม่ตะเคียนทองอยู่ครับ แม่ตะเคียนทองที่ เขามาเห็นยังบ่ทันขอเด้อครับแต่ใครอยากขอในคอมเมนต์ด้านล่างคลิป แม่ตะเคียนทอง ที่บ้านสำโรงนะครับ สาธุสาธุเด้อ วันนี้ ข้าพเจ้านายสมศักดิ์ ตระกูลสุขพร้อมกับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนมาขอโชคขอลาภ ขอ ตัวเลขที่จะปรากฏเนี่ยให้เป็น เลขหยังก็ได้นะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ถือว่ามีโชค มีโชคขอให้มีโชค และเห็นตัวเลขนำไปเสี่ยงทาย ในหวยรัฐบาล ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้ แต่ถ้า ใครเห็นก่อน เห็นวันที่ดูคลิปนี้ ก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคอย่างอื่นได้อย่างเช่นหวยฮานอยหวยหยังก็แล้วแต่เนาะ ในขณะที่เราเห็นคลิปนี้นะครับ สาธุสาธุ ขอ 3 ตัวตรงๆเด้อ ปู่กับย่า ธูปหอมก็หายแล้ว สาธุสาธุสาธุ อ๋อนี่ เห็นป่ะครับ บ่แน่ใจว่าสิชัดเด้อนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอามาตั้งอยู่ข้างล่างครับเพราะว่าถือเนี่ยบ่ไหวเมื่อย ให้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับนะ สำหรับคนที่เข้ามารับชม มาแล้วครับ ตัวแรกมาหนึ่งครับ มาหนึ่ง มาเลขหนึ่งครับ รอตัวที่สองเด้อครับพี่น้อง สาธุสาธุเด้อ สาธุสาธุ นะครับ ปูเลยยา นะครับ เลขอย่างน้อบัดนี้ เลขต่อไป สาธุครับ น่าจะตัวที่สองน่าจะเป็นเลขสองครับ น่าจะเป็นเลขสองครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยว ขอหาหม่องตั้งก่อน นะครับเด้อหาหม่องตั้งแป๊บนึง อ่ะ ตัวที่1เป็นเลข1ตัวที่2เป็นเลข2ป้าตัวที่3ก็สิเป็นเลข3บ่เนาะนี่ <laughs> อันจิกจกก็ห้องทักเจ๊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 กเพิ่นว่าได้ ฮะ ลองดูครับลองดูลองดูเลยครับเด้อพี่น้อง สาธุสาธุ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ฮะเลขต่อไปครับเลขต่อไปน่าจะเป็น5งวดนี้มี5แท้บ่ นะพี่น้องนะ1 2 5ครับพี่น้อง1 2 5แน่นอนครับน่าจะเป็นเลข5หรือว่า ไม่ใช่เดี๋ยวรอใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งวัยรุ่น นะ อย่าเพิ่งวัยรุ่นอย่าเพิ่งใจร้อนนะ เอามันชัดๆเอามันชัวร์ๆเลขชัดๆเลขชัวร์ๆเลขเน้นๆนะเมื่อนี้จากปู่อุดมทรัพย์นะครับย่า แก้วพิมพา ที่บ้านสำโรง นะหมู่ที่9ตำบลหัวงูเอ้ยขออภัยครับตำบลสนม อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ น่าจะเป็นเลข5แล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็นเลข5โอ้ แท้ๆครับ แมนอีหลีอีหลอ แมนกระดอกกระเดีย ชัดเจนชัดเจน เลข5เลข5ครับโอ้ยเพิ่นให้ ควันขึ้นขโมงเลยครับควันขึ้นปึ๊บ ปึ๊บสวยงามสวยงาม นะ สาธุสาธุเด้อ ปู่อุดมทรัพย์ย่าแก้วพิมพา ลูกหลาน มามื้อนี้ ขอบคุณตัวเลขที่ ปู่อุดมทรัพย์ย่าแก้วพิมพา ที่ให้มื้อนี้3ตัวถือว่าตรงบ่ฮู้ว่าสิตรงหรือบ่ตรง อาจจะเป็น1ที่เลขให้เนี่ย1 2 5นะ อาจจะเป็นเลข1 2 6ก็ได้6กับ5มันใกล้เคียงกัน ไอ้ตรงที่ หางนะ หางข้างๆเนี่ย มันเหมือนเลข สิจุนะ สิจุทัก มอมอจุกันสิเป็น 6 กับ 6 ก็ได้ สิเป็น 5 กับ 5 ก็ได้คือกัน อ้าว 1 1 2 1 2 5 1 2 6 ก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วแต่ครับ ถ้าญาติธรรมท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขหยัง ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้เข้ามาครับ นะครับ สาธุ สาธุครับ นี่เด้อครับเด้อ ผมขยับแหน่จักหน่อย นี่แหละครับ อ๋อ เนาะ ชัดเจนเนาะ บัดนี้เนาะ 125 126 ก็ได้ครับ ตามนี้ 125 126 ก็ได้นะครับ เอียงข้างๆ จังซี่ เห็นเลขหยัง เอียงมาทางนี้สิเห็นเลขหยังบ่นี่ อ๋อ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณปู่กับย่าด้วยครับเด้อ